สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ซี่ขออนุญาตพูดภาษาใต้นะคะ วันนี้จะมารีวิวการทำน้ำพริกกะปิของคนใต้นะคะ ซึ่งที่เราเรียกว่าน้ำซุปกะปินะคะ เดี๋ยวเรามาเล่ว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะ ส่วนผสมหลักก็คือเป็นกะปิของที่เองนะคะ ที่ซี่ค่ายอยู่นะคะ เป็นกะปิออนไลน์กะปิออร์แกนิกนะคะ ซึ่งจะเป็นกุ้งเคยนะคะ เป็นเนื้อละเอียดมาก มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่มีสารกันบูดกันเสียนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมีแต่กุ้งเคยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกนั้นคือกุ้งเคยนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเขาทิมเองนะคะ เป็นของอำเภอขนอมนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ อ่า ต่อไปก็จะมีมะนาว หัวหอม แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในน้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้ของก็ของคนใต้เหมือนกินร้อยเหมือนค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่ อาซี่นะ ก็คือผสม ไอ้นี่ผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีกะปิ พริก แล้วก็หัวหอมนะคะ ก็คือตำ ตำไว้แล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะมาใส่มะนาว แล้วก็ อ่า น้ำตาลต่อนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะโพสต์รูปให้แล้วว่ามันจะหน้าตาบันทึก วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ